สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่นนะผมอันนี้เป็นการอัดเสียงที่หลังนะผม วันนี้เวลาตี 3:52 นาทีนะผมเพิ่งตื่นนอนด้วยเนาะ ตอนนี้ครับหมุนรอบขวาให้ดูนะผมอันนี้เป็นอัดเสียงที่หลังนะครับผม รายละเอียดด้านหลังจะเป็นงี้นะผม พอดีตอนนั้นไม่ว่างอัดให้ดูนะผม ไม่ว่างแบบอัดไม่เสียงก็คือมันไม่ว่างมัน ไม่สะดวกนะผมพูดคำนี้เนาะ นี่รายละเอียดด้านหน้านะผมชัดๆนะผม นี่ครับผมตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดจากเลโอนะผมนี่ เป็นสัตว์ประหลาดจากอุลตร้าแมนเลโอนะผม แต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมไม่เคยดูนะผม ยังดูไม่จบเลยนะผมเลโอเนาะ ยังดูไม่จบครับผม นี่เป็นลิ้นใต้เท้าเมื่อกี้นะผม มีปั๊มอะไรด้วย นี่ครับผมมีละเอียดหูนะผม ถ่ายดูชัดๆนะผมตอนนั้นเนาะ นี่ผมข้างหลังเป็นไงนะผมดูนะ ก็สวยนะผมตัวนี้สวยเลยนะผม นี่ ละเอียดด้านหลังสวยมากครับผม เห็นไหมครับสวยเลยดูข้างหน้าครับผม ถ้ากล้องไม่แจ่มหรืออะไรขออภัยนะผมมัน เรามีปัญหาตลอดนะผม ก็รีวิวตามงบที่ตัวเองมีนะผมมันจะมีความสุข <laughs> ผมไม่ขี้เกียจนทยานด้วยดิ นี่ในการหมุนมือนะผม หมุนมือนะผม เห็นไหมครับ หมามันหอนนี่ก็โห หลันเลยผม หมุนมือไปหน้าไปหลังได้นะผมเป็นงานซอฟต์นะครับผมเนี่ย ตามปกติของงานซอฟต์อยู่แล้ว ตัวนี้ขนาด 5.5 นิ้วนะผม จะใหญ่กว่าเลโอปกติตัวนั้นที่ผมรีวิวไปนะผม จะตัวสูงกว่ากันหรือใหญ่กว่ากันนะผม นี่ผม ขยับแขนได้อย่างนี้เลยครับผมเป็นงานซอฟต์หมุนได้ปกตินะผม แล้วก็จะหมุนเอวได้ทีนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวจะหมุนเอวให้ดูนะผมนี่ครับชี้ให้ดูแล้วครับผม อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ นานแล้วนะผมก็แล้วมาพูดเสียงที่หลังมาพูดเสียงที่หลังนะผม นี่ครับหมุนเอวได้รอบครับผม แล้วกล้องเบลอขออภัยนะผม นี่ครับหมุนเอวได้ครับผม นี่ครับหน้าเป็นหลังนะผม นี่ถ้าเป็นการพูดตอนรีวิวมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะผมพอพูดทีหลังมันจะกึกกักหน่อยนะผม คือตอนนั้นไม่สะดวกจริงๆไม่สะดวกจริงๆเลยผมมันไม่ได้มันก็เลยต้องอัดไปก่อนนะ นี่ผม นี่ผมได้แล้ว สภาพสวยนะผม สวยเลยสวยเลย นี่ด้านหน้านะผมหน้าตาเป็นงี้นะ นี่ผมพยายามถ่ายแบบจำๆให้ดูเลยนะผมเท่าที่กล้องผมจะทำได้ที่ความสามารถผมจะทำได้นะผม ใต้เท้ามีปั๊มมีสติ๊กเกอร์นะผมจะมีข้างเดียวนะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะผม ข้างหน้า วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย